สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้แม่เนยก็จะมาสอนน้องๆทำช่อดอกไม้เป็นลูกอม heartbeat นะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ไว้สำหรับแจกเพื่อนในงานปัจฉิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้จะเป็นผ้าใยตะข่ายนะคะ อันนี้แม่เนยใช้ขนาด 11 x 11 เซนติเมตรนะคะ 3 แผ่นนะคะ แล้วก็กระดาษสา ใช้สีม่วงนี้ของแม่เนยใช้อยู่ที่ 11 x 11 เซนติเมตร แล้วก็ส่วนสีขาวนี่คือ 13 x 13 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็นลูกอมนะคะ heartbeat นะคะ หรือว่าจะใช้ ลูกอมอย่างอื่นก็ได้นะคะ ริบบิ้นค่ะ เทปใส ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ หลอด กรรไกรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะน้องๆ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ กับลูกอมนะคะ ติดกันแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เทปใสนะคะ ติดตรงนี้ก่อน แล้วก็ใช้ไม้ติดลงไปนะคะ และอีกด้านหนึ่งประกบกันค่ะ แบบนี้นะคะ กายเข้ากึ่งกลางนิดนึงค่ะ ใช้เทปใสติดตรง ช่วงนี้หน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ ผ้าใยตะข่ายเป็นลายจุดๆแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะพับมาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะ พับมุม เป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เทปใสค่ะ แปะค่ะ ใช้เทปใส อันนี้ แบ่งครึ่งก็ได้ค่ะ เทปใสอันนี้จะใหญ่นิดนึง ถ้าใครมีอันเล็กก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ของแม่เนยจะใหญ่นิดนึง เดี๋ยวแม่เนยแบ่ง ตัดแบ่งครึ่งนิดนึง อันนี้จะใช้ผ้าใยตะข่ายนี้ใช้3แผ่นนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะน้องๆ ค่ะ ให้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็พับ เข้ามาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเทปใสนะคะ ติดลงไปตรงปลายมุมนี้ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเข้าช่อค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เทปใสนะคะ ติดลงไปค่ะ หรือเราจะใช้4อันก็ได้นะคะผ้าใยตะข่ายนะคะแล้วแต่เราเลยค่ะ แล้วก็จัดให้เขาสวยงามค่ะ แล้วก็ติดเทปใส่ลงไปอีก จัดให้เขาดูสวยงาม ก็ เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะทำการ เอากระดาษสานะคะมาห่ออีกรอบค่ะอันนี้สีม่วงแม่เนยใช้11ขนาด11 x 11 เซนติเมตรนะคะเราก็จะพับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ แล้วก็พับอีกทบหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันค่ะ ทบที่2และทบที่3และทบที่4ค่ะทั้งหมด4ทบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้กรรไกรนะคะน้องๆตัดโครงนิดนึงค่ะให้เขาโค้งนิดนึง แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดมุมนิดหนึ่งนะคะตัดมุมเล็กน้อยนะคะ เราจะคลี่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสีขาวก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จะ พับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทั้งหมด4ทบค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดค่ะ แล้วตัดมุม ตรงนี้ออกหน่อยหนึ่ง คลี่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราจะใช้สีม่วงก่อนนะคะกระดาษสานี่เราก็ สีนี่ก็คือตามชอบเลยค่ะน้องๆเลือกสีตามชอบเลยนะคะ ตัดประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เทปใสนะคะติดลงไปค่ะ ติดรอบหนึ่งไม่ต้องติดมาก เสร็จแล้วเราก็เอาสีขาวนะคะใส่ลงไปอีกรอบนึง แบบนี้เลยนะคะ รวบช่อรวบกระดาษให้เขา สวยๆค่ะ แล้วก็ติดเทปใสค่ะ จัดช่อให้สวยงามนะคะ คลี่ออกมานิดนึงตรงไหนไม่สวยก็จัดให้สวยๆได้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะน้องๆ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้หลอดนะคะ ในการใส่ลงไปอาจจะตัดตรงนี้นิดนึง ตัดให้มัน สวมกันเข้าไปได้นะคะ สวมแล้วก็สวมลงไป ประมาณนี้นะคะ ก็สวมเข้าไปได้ พอเสร็จแล้วเราก็ใช้เทปใสนะคะติดลงไป กันหลอดหลุดออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะน้องๆ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะติดริบบิ้นนะคะตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะติดริบบิ้นให้สวยงามนะคะอันนี้ริบบิ้นแม่เนยใช้อยู่ที่35เซนติเมตรนะคะน้องๆใครจะใช้ยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ติดลงไป เข้าไปสุดเลย นะคะประมาณนี้ มัดให้แน่นนิดนึงแล้วก็ทำเป็นโบ นะคะ ก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ ตัดให้เขาเท่าๆกันหน่อย มาถึงด้านนี้ด้วยกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้องๆก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้แม่เนยก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ